คุณจะได้เจอคู่แท้ของคุณ เขาคือใครขอไพ่บอกทีนะคะ ขอพลังงานของคุณนะคะที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อย คุณจะมีบุคลิกลักษณะมีพลังงานประมาณไหน ขอพลังงานของคุณหน่อยนะคะ ขอพลังงานของคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อย สองไม้คนธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ9เหรียญพลังงานของคนธาตุดินมังกรพฤษภกัน8ดาบพลังงานของคนธาตุลมเมถุนตุลกุม Wheel of Fortune พลังงานของคนธาตุไฟนะคะ2ถ้วยคนธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก มีพลังงานของคนธาตุไฟ คนธาตุดิน คนธาตุลม คนธาตุน้ำมาครบทั้ง4ธาตุเลยนะคะ เป็นคนที่ยืดหยุ่นเปลี่ยนแปลงอ่อนโยนนะคะ เป็นคนที่เครียดกดดันติด perfect บุคลิกดีหน้าตาดีนะคะ หาเงินเก่งนะคะ เป็นคนที่บ้างานทำงานเยอะเยอะมากกว่า1อย่างก็ได้ มีงานหลักมีงานเสริม หรืออาจจะเป็นคนที่มองหางานใหม่ มองหาสิ่งใหม่ๆ สิ่งที่แปลกใหม่ออกไปตลอดเวลาก็ได้นะคะ ทำงานเกี่ยวกับงานออนไลน์ก็ได้เหมือนกัน งานที่รู้จักกับคนเยอะๆ พบเจอกับคนเยอะๆนะคะ เป็นโสด โสดไม่สนิท โสดรักใคร โสดรอคอยใคร โสดมีความกลัว ที่อยู่ในใจนั่นเองนะคะ ในพลังงานที่ขึ้นมาเนาะ เหมือนจะโสดแต่โสดไม่สนิทนะคะ บางคนก็มีคนที่คุยแล้วรู้สึกดีแล้ว แต่กลัวความรัก ยังไม่กล้าที่จะเปิดใจ แต่ว่าบางคนก็อาจจะเหมือนกับว่าโสดรอคอยใคร มีใจให้ใคร แต่มีปัญหามีประเด็นกัน หรือว่าอยากให้โอกาสใครก็ได้เหมือนกันนะคะ เรามาดูกันนะคะว่า ใครคือคู่แท้ของคุณนะคะ ใครคือคู่แท้ของคุณ คนที่คุณกำลังจะได้พบได้เจอนะคะ เด็กถือไม้คนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู The Chariot พลังงานของคนราศีกรกฎ 3เหรียญคนธาตุดินมังกรพฤษภกันนะคะ 5เหรียญคนธาตุดินนะคะ 9ดาบคนธาตุลมเมถุนตุลกุม มีพลังงานของคนธาตุไฟ คนธาตุดิน คนธาตุลมราศีกรกฎนะคะ มีความเข้มแข็ง มีความอดทน อดทนมากๆนะคะ แล้วก็มีความกลัวในบางสิ่งบางอย่างคล้ายกันกับคุณด้วยนะคะ เขาในตอนนี้นะคะ บางทีอาจจะอยู่ห่างไกลกับคุณ หรือว่าทำงานหนักมากๆ สาเหตุหลักหรือเหตุผลหลักก็คืออยากสร้างความมั่นคงนะคะ ช่วงนี้อาจจะมีปัญหาทางด้านการเงินนะคะ ไม่ได้ถึงขั้นว่าจนหรือว่าอะไร แต่ว่า อยู่ในช่วงของการเก็บออม อยู่ในช่วงของสถานการณ์ของการรัดเข็มขัดในชีวิตด้วยนั่นเองนะคะ มีการรอคอย มีการเฝ้าคอย มีความหวัง มีการพูดคุยติดต่อกันอยู่ตลอดเวลาไม่ได้ห่างหายจากกันไปซะทีเดียวนะคะ ต่างคนต่างมีคนที่อยู่ในใจ แต่สถานะยังไม่ชัดเจน แต่ความรู้สึกที่มีอยู่ในใจค่อนข้างจะชัดเจน ค่อนข้างจะผูกพันกันมากๆนะคะ แล้วก็มีความกลัว มีความกังวล มีความคิดมากนะคะ เหมือนกันทั้งคู่เลยนะคะ เรามาดูกันนะคะว่า คุณและเขาจะได้พบได้เจอกันยังไงนะคะ เป็นพลังงานของคู่ที่รู้จักกันแล้วนะคะ มีปัญหา มีความกลัวในบางสิ่งบางอย่าง หรือรอคอยความพร้อมที่จะชัดเจนต่อกัน ได้พูดได้คุยกันบ้างแล้วนะคะ ไม่ห่างไม่ไกลจากกันสักเท่าไหร่ ตัวไกลแต่ใจก็ไม่ได้ไกลมากนักนะคะ คุณและเขาจะได้พบได้เจอกันยังไง หรือจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ ในความสัมพันธ์นะคะ ของคนที่เป็นคู่แท้ของคุณนะคะ หนึ่งเหรียญนะคะ โชคดี โชคลาภ ลาภลอย สถานการณ์ดีๆนะคะ บางสิ่งบางอย่างที่เกิดขึ้นแบบเหมือนบังเอิญ แต่บังเอิญได้ดีมากๆนั่นเองนะคะ เต็มที่ชัดเจนนะคะ พุ่งเป้านะคะ ทุ่มเทนะคะ ตั้งใจนะคะ เหงานะคะ คิดถึง คิดถึงมากๆนะคะ หวั่นไหว เซนซิทีฟนะคะ ซิกเซนส์ ลางสังหรณ์นะคะ ใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวแล้ว คิดถึงมากๆ อยากชัดเจน อยากกล้าที่จะแสดงออก ตัดสินใจที่จะชัดเจนนั่นเองนะคะ สถานะไม่ชัดเจน แต่คนที่อยู่ในใจค่อนข้างจะชัดเจน ความสัมพันธ์นะคะ ดูเหมือนก้ำๆกึ่งๆ ครึ่งๆกลางๆ รอคอยกันอยู่ แล้วก็กลัวในบางสิ่งบางอย่าง มีความคิดถึง มีความห่วงใย แต่ในใจก็ยังเหมือนติดๆขัดๆอะไรบางสิ่งบางอย่าง รอคอยสถานการณ์ รอคอยเวลาที่ใช่นะคะ เขานั่นเองนะคะ สถานการณ์ของคนที่ใช่ในเวลาที่ใช่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนั่นเองนะคะ ก่อนหน้านี้ไม่กล้าที่จะสานสัมพันธ์ต่างคนต่างมีความกลัว กลัวในความไม่พร้อม กลัวในความไม่ใช่ กลัวที่จะเจ็บปวดเสียใจ กลัวที่จะพบเจอปัญหาอุปสรรค หรือบางคู่ก็อาจจะเป็นความห่างไกลที่ทำให้คุณทั้งคู่กลัวว่าจะไปต่อไม่ได้นะคะ หรือว่าความห่างไกลจะทำให้ไม่สามารถจะสานสัมพันธ์กันได้ยาวนะคะ ก็เลยไม่ได้เริ่ม แต่ก็ไม่ได้เลิกที่จะติดต่อกัน แม้ไม่ได้พูดไม่ได้คุยกัน แต่ก็อาจจะเป็นเพื่อนกันทางออนไลน์นะคะ ที่ได้เห็นกันอยู่ หรือว่าติดตามกันอยู่ กดถูกใจกันอยู่นะคะ ส่งข้อความให้กันบ้างนะคะ ไม่ได้ถึงกับไม่ได้พบได้เจอ หรือว่าไม่ได้อัปเดตสถานการณ์ของกันและกันเลย เขานั่นเองนะคะ คือคนที่กำลังจะเป็นคู่แท้ของคุณ คนที่ใช่ในเวลาที่ใช่จะค่อยๆชัดเจนขึ้น แล้วก็จะเริ่มอยู่ห่างกันไม่ได้ จะเริ่มที่จะเก็บความรู้สึกต่อไป ไม่ได้แล้วนั่นเองนะคะ ความชัดเจนจะค่อยๆเกิดขึ้น คู่แท้ยังไงก็หนีกันไม่พ้น ยังไงก็จะได้พบได้เจอ ได้คบได้คุยกันนั่นเองนะคะ รอคอยใคร มีใจให้ใคร มีทั้งความรัก มีทั้งความผูกพัน มีทั้งความกลัวนะคะ เขานั่นเองคือคนที่จะเป็นคู่แท้ของคุณ อาจจะผ่านมาหลายปีนะคะ ไม่ได้เป็นคู่แท้กันสักที ปีหน้าปี 69 คุณและเขาได้เป็นคู่แท้กันแน่นอนนะคะ